ค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆขามาพบกันเช่นเดิมนะพี่นะ เก้าสิบแปด ล้านนะนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่ มีพระเครื่องมาให้พี่เลือกซื้อเช่าหานะคะพี่หลากหลายรายการเลย วันนี้มีจัดส่งของนะคะพี่จัดส่งของทุกรายการนะจ๊ะพี่จ๋านี่สแกน คิว อาร์ Code ของนัดตรงนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่สแกน คิว อาร์ Code เก้าสิบแปด ล้านนัดพระเครื่อง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะจ๊ะพี่ จ้าพี่มาชมองค์แรกกันก่อนเลยนะจ๊ะโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมนะพี่นะ องค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน นะคะ พี่จะส่งไปทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท เป็นชินรานะคะพี่องค์นี้สวยพี่สวยเหมือนกันเลยนี่ เป็นหลวงปู่เผือกนะจ๊ะพี่เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ขานี่ด้านหลังนะ กล้องสดพี่ตรงปกแน่นอนเลยนะคะ พี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะหลวงปู่เผือกนะคะ พี่ชินราชหลวงปู่เผือกนะ อันนี้ออกเนื้อแบบเขียวอมเหลืองอะพี่นี่เป็นเลื่อมๆแบบนี้ที่พี่เห็นเลยตรงปกแน่นอนเลยจ้า ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นขุนแผนสิบทิศนะคะ พี่หรือพายครู่นะคะ พี่หานี่แบบนี้เลย เนื้อหาสวยงามแบบนี้นะคะ พี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะสามารถจับคู่ได้นะจ๊ะพี่จับคู่ได้เลยนะจ๊ะจับคู่จะเหลือที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะพี่ถ้าจะส่งไปทางห้าสิบนะคะ ต่อมานะคะพี่หา จ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะ เป็นพระรอดนะคะ พี่หาพระรอดนะเนี่ยพี่ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ นี่อาจจะมีริ้วรอยนะพี่นะตามกาลเวลาเลยเป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ พี่หาหกร้อยบาทจ้าพี่จ๋านางพญานะคะ พี่พระนางพญานะคะ พี่ค่ะ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ นี่ด้านหลังมีเม็ดแร่พี่เห็นนะ จ้ะ กุวัดนางพญาพิษณุโลกนะคะ พี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ คราบเดิมๆสวยๆเลยนะจ๊ะพี่นี่หกร้อยจ้าต่อมานะคะ พี่เป็นหลวงปู่บุญนะคะลีลาหลวงปู่บุญนะพี่นะนี่ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้นะจ๊ะสวยงามเช่นกันจ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเช่นกันค่ะต่อมานะคะ พี่ชมหลวงปู่ทวดเนาะนี่หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะ พี่ขานี่ ไขว่านขึ้นเต็มองค์พระเลยนะคะ พี่ สวยงามแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันสามารถจับคู่ได้นะคะ พระรอดองค์ที่สองนะคะ พี่องค์ที่หนึ่งไปแล้วนี่เป็นองค์ที่สองนะคะ พี่ ค่ะค่ะ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ท่านใดชอบเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะนี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ หกร้อยเช่นกันนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะต่อมานะคะพี่โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะวันนี้มีน้อยหน่อยนะพี่นะต่อมามาชมองค์ละเจ็ดร้อยนะคะพี่ เริ่มที่เหรียญนี่ก่อนเลยพี่หลวงปู่ขาวนะคะพี่ นี่ วัดคลองเพลนะพี่นะ อุดรธานีเป็นพระสายเป็นเกจิสายอีสานนะพี่นะนี่ อุบลราชธานีนะคะพี่ปีหนึ่งหกนะคะพี่นี่รุ่นรุ่นสร้าง ศาลา ลงธรรมนะคะพี่ วัดป่าอะไรนี่ล่ะพี่ <laughs> นี่นะคะนี่ วัดกองเพลนะคะพี่หานี่หลวงปู่ขาวนะ จะพี่ เก็บอย่างดีเลยใส่ถุงฟิล์มนะคะเจ็ดร้อย ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหัวใจนะจ๊ะพี่เหรียญหัวใจหรือเหรียญใบโพนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆเลยนะจ๊ะพี่ ต้องขออภัยนะจ๊ะพี่อ่าเก้า ห้าเก้าอ่ะห้าเก้านะพี่นะปีห้าเก้านะสองปีห้าเก้าเจ็ดร้อยต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญนี่ค่ะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่ ฝังลูกนิมิตนะคะพี่ ฉะเชิงเทรา จ้ะพี่จ๋าพระอุปชาคำนะพี่นะเนี่ย จังหวัดอะไรเอ่ยเอ่ยจังหวัดอะไรเอ่ยนี่พี่ฉะเชิงเทราพี่ฉะเชิงเทรานี่ เก่านะพี่นะแปดหนึ่งเลยนี่ เก็บอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่จากเจ็ดร้อยต่อมานะคะพี่ขานี่ ต่อมาเป็นหลวงพ่อคงนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่เหรียญอย่างเงี้ยจ้ะพี่ นี่อันนี้เป็นรุ่นกองบินนะพี่นะนี่กองบิน รุ่นพิเศษพี่ วัดวังวัดนี่ค่ะพี่วังสับปะรดนะคะพี่จังหวัดจันทบุรีเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะพี่นะนี่ด้านหลังมีโดดร่มนะจ๊ะพี่มีอย่างแล้วโดดร่มไฟเขาแจกทหารแหละพี่ ต่อมานะจ๊ะนี่จ้ะ อันนี้หลวงพ่อทบจ้ะพี่วัดชนแดนเรานี่เองนะจ๊ะนี่สวยงามพี่ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่นะสามหนึ่งมกราสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญนิยมอยู่นะพี่สวยงามนะรุ่นหนึ่งนะพี่ที่ระลึกนะนี่ วัดทางวัดช้างเผือกนะพี่นะนี่ สวยงามเช่นกันค่ะชัดเจนดีนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อทาพี่ หลวงพ่อทาเหรียญนี้สวยนะพี่นะเก่าดีเลยเป็นรุ่นสองนะจ๊ะพี่นี่ ไม่ต้องกลัวหน้าพระจะชำรุดนะคะเขาซีลมาอย่างดีเลยพี่เวลาเหมาเราก็ต้องเลือกดีๆหน่อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมาเป็นนี่เหรียญนี้ก็นิยมพี่หลวงปู่ทิม นะคะพี่ สวยอยู่สวยอยู่วัดละหารไร่ระยองนะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะพี่นี่เป็นเหรียญ คมดีนะพี่นะจ้ะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะ ต่อมานะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่อันนี้เป็นหลวงพ่อกวย วัดบ้านแค อันนี้เป็นเหรียญเดิมบางนะคะพี่หลวงพ่อกวยนะคะพี่หานี่เป็นเหรียญทองแดงนะพี่เนาะสวยงามเช่นกันเลยนี่จ้ะพี่วัดเดิมบางนะคะแบบนี้ค่ะยกช่อฟ้านะคะพี่มียันตุ๊กตาแบบนี้นะคะสัญลักษณ์ของท่านเลยนะคะพี่นี่เหรียญทองแดงนะเจ็ดร้อยจ้ะเจ็ดร้อยจ้าต่อมานะจ๊ะนี่พี่โอ้โหความเก่านะพี่เนาะถ้าชอบในความเก่าองค์นี้ก็ไม่น่าพลาดเลยพี่นี่หลวงปู่ทวดเก่าเลือนล้างหมดแล้วพี่แทบจะไม่เห็นอะไรละแต่พุทธคุณมีในตัวอยู่แล้วนะจ๊ะหลวงปู่ทวดเจ็ดร้อยจ้ะนะจ๊ะพี่อ่านี่เป็นกระไหล่ทองนะพี่นะใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นังกระไหล่ทองเนาะนี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วเจ็ดร้อยจ้ะต่อมานะจ๊ะองค์ต่อมาเลยอันนี้ไม่ทราบที่เลยพี่พัดกิ่งเนาะมีฝิงกิ่งนะพี่อุดตรงสะโพกนี่เป็นรุ่นโบราณเลยพี่อุดสะโพกเนาะนี่แต่ไม่ทราบที่ไหนนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้านะจ๊ะต่อมานะคะพี่หลวงพ่อหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่หลวงพ่อรุ่งนี่พี่เก่าๆแบบนี้เลยเป็นอุดนะคะพี่อุดเทียนชัยนะคะพี่ใต้ฐานนะแบบนี้ค่ะขออภัยนะจ๊ะพี่ขออภัยนะจ๊ะนี่จ้ะนี่จ้ะให้พี่เห็นชัดๆเลยจ้ะเจ็ดร้อยจ้ะต่อมาเป็นปิดตายันยุ่งนะคะพี่ปิดตายันยุ่งนี่ยันยุ่งนะคะใต้ฐานเป็นโค้ดแบบนี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะพี่เห็นโค้ดไหมนี่อย่างนี้ยันยุ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะเจ็ดร้อยจ้ะจ้ะพี่ต่อมานะคะชมนี่จ้ะพี่หลวงปู่ทวดเบตงนะพี่นะนี่ฟอกยาแดงแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ปู่ทวดเบตงนะใต้ฐานมีโค้ดเลขนะคะสองห้าห้าสองห้าห้านะจ๊ะจ้ะเจ็ดร้อยจ้ะจ้ะพี่พารายการละเจ็ดร้อยนะจ๊ะหมดแล้วนะจ๊ะต่อไปจะไปที่เก้าร้อยนะคะพี่ขาเก้าร้อยนะคะเริ่มองค์แรกเริ่มองค์นี้ก่อนเลยนะจ๊ะนี่จ้าพี่หลวงปู่สุขวัดโพไฟทองนะพี่นะจ้าพี่ขออภัยนะจ๊ะส่องดูให้แน่ใจก่อนหลวงปู่สุขวัดโพไฟทองจ้าพี่ต่อกันเลยเนาะนี่จ้ะหลวงปู่สุขวัดโพไฟทองพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เลี่ยมกันน้ำเลี่ยมกันน้ำเก่าหน่อยนะพี่เนาะก็ตามกาลเวลาเลยพี่ใต้ฐานอุดผงแบบนี้นะคะพี่เห็นอยู่นะอุดผงแบบนี้นะพี่นะนี่สวยพี่องค์นี้ก็สวยเก้าร้อยบาทนะจ๊ะนี่ต่อมานะคะเป็นพุทธซ้อนนะคะพี่พุทธซ้อนเป็นอันบาก้านะคะพี่พุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมนะพี่นะด้านหลังเป็นเจดีย์นะพี่นี่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะจ๊ะพี่จ๋านี่ด้านข้างมีช้างสองตัวนะคะพี่รุ่นนี้นะจ้ะอันปากก้านะเก้าร้อยต่อมานะพี่นะนี่พี่ชมนี่อันนี้ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยดูก่อน นี่แหละพี่ ที่ไหนเอ่ยเพราะไม่รู้ที่นะพี่เนาะนี่เลยหล่อโบราณเก่ามากพี่ พี่ท่านใดรู้นะนี่เช่าไปได้เลยนะจ๊ะส่วนตัวคนขายไม่ทราบที่พี่แม่ค้าไม่ทราบเลยนะจ๊ะแต่พี่จ๋าเก้าร้อยจ้ะ ต่อมานะจ๊ะนี่เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะหลวงปู่ทิม นี่กิ่งหลวงปู่ทิมเนื้อนวะนะคะพี่นี่ มีโค้ดตรงนี้นะจ๊ะปลายฐานเป็นแบบนี้ตองสี่นะพี่นะสี่สี่สี่ถึงสามตัวเลยนะจ๊ะสวยงามพี่องค์นี้สวยมากเลยนะจ๊ะคมกริบดีเลยนะจ๊ะจ้ะเก้าร้อยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นสายใต้สายใต้นะคะพี่นะอาจารย์นำนะพี่นะ เป็นสายใต้นะคะ จ้า เป็นพระสายใต้นะพี่นะของเก่านะพี่เนาะมีริ้วรอยตามกาลเวลาเลยมีโค้ดต่อตรงนี้เป็นอาจารย์นำนะคะพี่ มีเสียงกิ่งเช่นกันนะคะพี่ขามีเสียงกิ่งเช่นกันนะคะ จ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยเก้าร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ต่อมาองค์ต่อมานะเป็นนี่จ้า หลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์นิยมนะคะพี่ เลี่ยมผ่าหวายมานะคะพี่ขา เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลย นะคะพี่ใต้ฐานเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะ หน้าหวานฉ่ำเลยเก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะรายการละเก้าร้อยหมดแล้วนะพี่นะ เรามาชม เหรียญ เหรียญที่มีราคาสูงหน่อยนะพี่ นี่พี่ หลวงปู่ทวดพี่นี่เหรียญนี้สวยนะพี่นะ สวยคมกริบเลยนะจ๊ะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมแบบนี้นะคะพี่ขา เหรียญนี้นะคะพี่หนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่ขาหนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่เหรียญนี้หนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่องค์ที่หนึ่งนะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะนี่ค่ะพี่ขา สำหรับสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะองค์ที่หนึ่งนะจ้ะหนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยองค์ที่หนึ่งนะ องค์ที่สองจ้ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่แตกสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่วัดระฆังนะใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่ แล้วก็นี่จ้า องค์นี้นะคะพี่หนึ่งพันสองร้อยเช่นกันนะคะวัดระฆังนะพี่องค์สุดท้ายแล้วองค์ที่สามนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างนะพี่นะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขา ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะนี่จ้า นี่ค่ะพี่ขาแบบนี้นะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งพันสองร้อยเช่นกันนะคะพี่หนึ่งพันสองร้อยเช่นกันต่อมานะจ๊ะพี่มาชมพระที่มีราคาสูงกว่านี้หน่อยนะพี่นะนี่ เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่แม่ชีบุญเรือนเนาะพุทโธน้อยนะคะพี่นี่ เป็นเนื้อแม่กสิทธิ์แบบนี้นะคะพี่ขาองค์นี้สวยงามค่ะพี่ สวยงามมากเลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ สำหรับองค์นี้นะจ๊ะพี่อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะคะพี่เนาะ นี่ได้พระเหมาบ้านมาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย นะพี่นะจ้ะเดี๋ยวจะใส่จ้ะพี่ต่อมานะจ๊ะเป็นเหรียญลงยาสวยเลยพี่เหรียญเงินลงยานะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกรุ่นนี้นะเป็นเงินลงยานะพี่ปีสามสองสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่เหรียญนี้นะคะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะต่อมาเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพี่เป็นเหรียญ วัดบ้านแคนะคะพี่นี่หลวงพ่อกลวยแต่นี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเดิมบางนะคะพี่ยกช่อฟ้าเป็นเหรียญเงินนะคะพี่ประกันเงินให้เลยนะคะสำหรับเหรียญเงินนะคะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะรุ่นนี้หายากนะพี่หายากมากและสวยคมชัดลึกแบบนี้ด้วยนะคะพี่นี่ สวยๆคมๆอย่างนี้เลยนะคะ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดจ้าพี่หลวงปู่ทวดเป็นเนื้องานะคะพี่ขา เป็นเนื้องานะคะพี่องค์นี้สวยพี่นี่ สวยงามเลยนะคะมีรอยจานเต็มข้างหลังเลยค่ะพี่เต็ม รอยจานเต็มเลยนะคะพี่เป็นงาแกะหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่ สองพันสองร้อย ใต้ฐานเป็นแบบนี้งาเก่าแบบนี้เลยพี่แตกลายงาแบบนี้เลย สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย จ้ะต่อมานะจ๊ะมาชม เลี่ยมเงินนะพี่นะ หลวงปู่บุญพี่พิมพ์สองหน้านะคะพี่ขานี่สองหน้าเลยนะคะ ซ้ายและขวา หน้าหลังนะคะ เป็นเลี่ยมเงินโบราณนะพี่นะ สองพันสองร้อย เช่นกันพี่เป็นเลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้เลย สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่นะจ๊ะเป็นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย สองพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะมาชม นี่จ้าชินราชนะคะพี่ชินราชอินโดจีนนะพี่นะ กระไหล่ทองสวยๆนะพี่นะรุ่นนี้ถอดซุ้มไม่ได้นะจ๊ะพี่สวยมากเลยนะคะพี่พิมพ์แต่งนะออกวัดสุทัศน์นะคะพี่แบบนี้เลยโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย จ้าเช่นกันจ้ะพี่ สองพันสองร้อย สามารถลดได้นิดหน่อยนะพี่นะถ้าไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะต่อมานะคะเป็นนี่จ้า คชสิงห์หลวงพ่อหอมวัดฟากหมากนะพี่นะ เป็นงาเลี่ยมเงินนะพี่นะ สามพันห้าร้อย นะพี่นะ สามพันห้าร้อย ลดได้นิดหน่อยเลี่ยมเงินสวยๆงาก็สวยพี่นี่เป็นคชสิงห์ตาแดงนะหลวงพ่อหอมวัดฟากหมากนะพี่ สามพันห้าร้อย ต่อมาเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่ตัวนี้นะนี่จ้ะ จ้ะพี่จ๋า สามพันห้าร้อย เช่นกันนะคะพี่ต่อรองได้นิดหน่อยประกันงาประกันเงินเลยนะจ๊ะพี่เช็คแล้วไม่ใช่เงินไม่ใช่งานหนูคืนเต็มเลยนะตามด้วยมีดหมอจ้ะพี่มีดมีดสาลิกาจ้ะพี่พูดผิดเล่มน้อยๆนะจ๊ะพี่เป็นงาทั้งหมดนะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นของเก่านะพี่เนาะนี่ อี พี ก่อนๆเคยไลฟ์ไปบ้างแล้วนะจ๊ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะจ๊ะจ้าอ่าแล้วก็นี่พี่อีกหนึ่งชิ้นนะจ๊ะนี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะสิงห์ทรงเครื่องนะคะพี่สิงห์ทรงเครื่องหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ สองพันห้าร้อย จ้ะพี่ สองพันห้าร้อย นะสำหรับสิงห์ทรงเครื่องนะพี่นะ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่สิงห์ทรงเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะนี่จ้ามีได้สายสิญจน์ด้วยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะนะพี่นะชิ้นสุดท้ายท้ายสุดนะคะพี่ขาเป็นนวะก้นทองคำนะคะพี่เป็นนวะก้นทองคำนะคะเป็นนวะนะคะพี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นนวะนะใต้ฐานเป็นทองคำแบบนี้นะคะมีโค้ดนะคะพี่ไม่มี number เนาะมีโค้ดแบบนี้นะคะพี่สำหรับพี่ท่านใดที่ชื่นชอบหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้สวยงามเช่นกันไม่ไม่ผิดหวังเลยพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองกี่เปอร์เซ็นต์นั้นไม่ทราบได้นะคะพี่เหมาได้มาแบบนี้แต่เป็นทองนะพี่นะจ้ะขายทองก็ต้องเป็นทองพี่เช็คเปอร์เซ็นต์ได้แต่นั้นไม่ทราบว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะเป็นทองนะพี่เนาะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะสำหรับ อี พี นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่วันนี้มีจัดส่งของทุกรายการนะสวัสดีค่ะ